สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านครับสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือเลขจากต่างประเทศนะสหรัฐอเมริกานู่นนะครับ ให้ชมออกเวลาออกเวลาออกเวลา ออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นเลยเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาสนับสนุนนะ ทุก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 เลย เรากดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะเราก็มาชมกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับจดไปเลยนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้านะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดเก้านะครับ ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอให้มันหยุดไว้นะครับแล้วก็เก็บเอาสำหรับใครที่ถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็จัดการเลยนะครับตามนี้นะครับขอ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 บคุณมากๆนะครับ ชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับชุดวินนะวินกันวินกันก็คือจับคู่กันทุกตัวเลยเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดเก้า ตามนี้นะครับ จับคู่กันทุกตัวเลยทุกตัวเลยนะครับ โอเคนะครับตามนี้เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ โชคดีโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ อ๋อทำทำไมไม่สว่าง นี่โอเคครับ